พ่นสังกะสีให้ตอนไหน นะครับ มีคำถามมาหลังจากติดลูกแล้วเนี่ยพ่นธาตุสังกะสีให้ตอนไหน อ่า ถ้าเพื่อนเพื่อนมือใหม่คงจะผมไม่ค่อยได้อธิบายแต่ละธาตุลงลึกไปสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้เดี๋ยวขออธิบายเลยแล้วกันนะครับ สังกะสีนะครับ สังกะสีประโยชน์ของสังกะสีนะครับ สังกะสีมันจัดอยู่ในธาตุอาหารเสริมนะครับ อยู่ในธาตุอาหารเสริม อยู่ในพวกเดียวกับโบรอนนะครับ มันพวกโลหะนะครับ สังกะสีนะครับ ก็ มันจะช่วยให้ต้นต้นเนี่ยช่วยสร้างฮอร์โมนนะครับ เวลาใช้เวลาพ่นไปเนี่ยทำให้ต้นเมลอนเราเนี่ยจะสร้างฮอร์โมนนะครับ สร้างพวกกรดอะมิโนต่างๆนะครับ แล้วก็สร้างคลอโรฟิลล์นะครับทำให้ใบนี่เขียวนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะสร้างพวกยอดพวกอะไรนะครับ อ่าทำให้ข้อยืดสวยนะครับ ไม่ไม่ไม่เตี้ยไม่สั้นนะครับ แล้วก็ส่งเสริมการทำงานของโพแทสเซียมด้วย ให้ไปเรื่อยๆ ช่วงใกล้ๆสุกเนี่ยทำให้โพแทสเซียมทำงานได้เต็มที่ น้ำตาลสะสมเต็มที่นะครับ โพแทสเซียมเนี่ยก็จะช่วยเรื่องความหวานใช่ไหมฮะ อ่านะครับ อ่า แล้วที่สำคัญนะครับ สังกะสีนะครับเนี่ยจะช่วยให้เมลอนเราเนี่ยทนสภาพอากาศได้ โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวนะครับ ช่วงหน้าหนาวแดดไม่ค่อยมีเนี่ยนะครับ มันจะช่วยสังเคราะห์แสงนะครับ ให้ต้นเนี่ยพวกนี้ทนทนกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างสุดขั้วนะครับ ทั้งหนาวจัดร้อนจัดอะไรพวกนี้ก็จะช่วยได้นะครับ อ่านะครับ ต้นเมลอนเนี่ยครับจะเอาสังกะสีไปใช้ตอนที่แสงไม่พอนะครับ อย่างที่ผมว่าครับมันจะช่วยทนแสง เอ้ยทนทนความหนาวทนทนแสงไม่มีนะครับ ก็จะช่วยในการสังเคราะห์แสงได้นะครับ ประโยชน์ของสังกะสีนะครับ ก็ที่ว่าที่อธิบายมานะครับ แล้วจะพ่นให้ตอนไหนนะครับ พ่นให้ตอนไหนดีนะครับ ก็พ่นให้ตลอดนะครับคำตอบก็คือ คำถามก็คือพ่นสังกะสีตอนไหน ผมก็แนะนำตอบไปเลยนะครับ ก็คือพ่นให้ตลอดทุกช่วงการปลูกนะครับ อย่างช่วงนี้ก็พ่นทุกสามวันนะครับ อ่านะครับ อ่ะแล้วยังไงล่ะพ่นยังไงล่ะ นี่ครับสังกะสีมีอยู่แล้วครับ เห็นไหมฮะ อ่าเห็นไหมครับ สังกะสีมีตั้ง สองเปอร์เซ็นต์ แน่นะครับ เราพ่นตัวเนี้ยครับให้ทุกสามวันนะครับงั้นสังกะสีก็มีพอนะครับ โบรอนเมื่อกี้ครับอธิบายไว้พ่นไม่ให้ลูกแตกใช่ไหมครับ โบรอนผมมีไหมเนี่ย อ้าวนี่ก็มีโบรอนเนี่ยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เพราะงั้นใช้เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะครับ ทุกสามวันนะครับ ก็จะทำให้ ลูกไม่แตกอย่างเมื่อกี้มีคำถาม แล้วก็ทำให้ต้นเนี่ยปรุงอาหารได้สมบูรณ์นะครับ